Phuphaman อุทยานขุนเขา ฝูงค้างคาวนับล้าน และละลานถั่วเหลือง ลือเรื่องเครื่องดื่มสมุนไพร ตรุษไทยเทศกาล สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้พวกเราจะมานำเสนอถ้ำค้างคาว Phuphaman ชาว Phuphaman โชคดีมากที่มีถ้ำค้างคาวอยู่ที่อำเภอ Phuphaman เพราะอำเภอ Phuphaman เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีศูนย์วัฒนธรรมและธรรมชาติที่สำคัญ และนี่คือค้างคาวดาวเด่นในภูผา ค้างคาวจัดอยู่ในประเภทสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีลำตัวเล็ก มีปีกบินได้ มีฉายาคือ นกมีหูหนูมีปีก เพราะกลุ่มสัตว์ในอันดับค้างคาวจะมีลักษณะคล้ายหนู แต่บินได้เหมือนนก ค้างคาวเป็นสัตว์ที่อายุยืน บางชนิดจะมีอายุได้ถึง สามสิบสอง ปี ค้างคาวใช้คลื่นเสียงที่มีความถี่สูง ซึ่งมนุษย์ไม่สามารถได้ยินเสียงได้ ซึ่งค้างคาวจะส่งคลื่นเสียงนี้ออกไป และสะท้อนกลับมาสำหรับการเคลื่อนที่และหาอาหาร มูลค้างคาวเป็นปุ๋ยชั้นดี เนื่องจากมีธาตุไนโตรเจนสูงมาก สามารถนำมาใช้ในการทำดินปืนได้ด้วย ประเทศไทยมีจำนวนชนิดของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมประมาณ สามร้อยสิบ ชนิด โดยมีชนิดของค้างคาวเป็นจำนวนประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชนิด และคิดเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทั้งโลก โดยแบ่งค้างคาวกินผลไม้ ยี่สิบ ชนิด ค้างคาวกินแมลง เก้าสิบเก้า ชนิด ส่วนอีกหนึ่งชนิดเป็นค้างคาวที่กินสัตว์อื่นเป็นอาหาร โดยมีค้างคาวที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือ ค้างคาวแม่ไก่ป่าฝน เป็นค้างคาวชนิดกินผลไม้ และมีค้างคาวที่เล็กที่สุดในโลกคือ ค้างคาวคุณกิติ ซึ่งเป็นค้างคาวกินแมลง เราสามารถแบ่งค้างคาวออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ ได้แก่ ค้างคาวกินแมลง จะมีเยื่อพังผืดบางๆ เชื่อมกันระหว่างขาหลังทั้งสอง และตาจะมีขนาดเล็กมาก จมูกจะตั้ง หูตั้งสูง และมีแผ่นหนังพิเศษช่วยในการรับเสียงอาศัยอยู่ในถ้ำ ค้างคาวกินผลไม้จะมีดวงตาที่ใหญ่ทำให้มองเห็นได้ดีในที่มืด มีจมูกที่ไวในการรับกลิ่นดอกไม้และผลไม้ และจมูกมักมีขอบยื่นออกมา จากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ปราชญ์ชาวบ้านที่เราเคารพนับถือประกอบด้วย คุณพ่อรูปกุลด้วง บ้านโนนสว่าง คุณพ่อตุ้มเชื้อไพบูลย์ บ้านโนนสว่าง คุณพ่อบรรลุ ญาณสถิต บ้านโนนสว่าง พ่อระแวก ศรีบัว บ้านเซินเหนือ พ่อบุญมีบุญรักษา บ้านท่ากระบือ และแม่สุภา พุทตา บ้าน Phuphaman รวมถึงการศึกษาจากหนังสือประวัติ Phuphaman เราได้รู้ว่าค้างคาวมีมาแต่ช้านาน แต่ไม่มีใครรู้ว่าเริ่มมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ จากคำขวัญดังที่กล่าวมาว่า Phuphaman มีถ้ำค้างคาว ซึ่งมีค้างคาวอาศัยอยู่จำนวนนับล้านตัว ส่วนใหญ่เป็นค้างคาวพันธุ์ที่มีขนาดลำตัวเล็ก เมื่อบินอยู่บนท้องฟ้ากระทบกับแสงอาทิตย์ที่กำลังจะตกลับขอบฟ้า จะเห็นลำตัวของค้างคาวเป็นสีแดง ชาวบ้านแถวนี้จึงเรียกว่า ค้างคาวแดง หรือเรียกว่า อีเจียแดง สำหรับชื่อทางวิทยาศาสตร์นั้น ผู้เขียนยังไม่ทราบแน่ชัด แต่เท่าที่ศึกษาจากสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่มที่สอง เห็นว่ามีขนาดเล็กใกล้เคียงกับค้างคาวพันธุ์กิติ ที่มีชื่อเรียกทางวิทยาศาสตร์ว่า คราซิโอไนเทลิส ทองลงยาไอ พบโดยนายกิติทองลงยาที่จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก แต่จะเป็นพันธุ์เดียวกันหรือไม่ยังไม่ทราบแน่ชัด ช่วงเวลาที่ค้างคาวบินออกจากถ้ำประมาณ ห้าถึงหก โมงเย็นแล้วแต่ฤดูกาล หรือช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์จะลับขอบฟ้า โดยจะมีนางพญาจ่าฝูงของค้างคาวบินออกลาดตระเวนเพื่อตรวจตราความปลอดภัย ก่อนที่ค้างคาวฝูงใหญ่จะบินเป็นแถวยาวเลื้อยอยู่บนท้องฟ้าอย่างสวยงามนั้น ใช้เวลานานถึง สามสิบถึงสี่สิบ นาทีจึงจะหมดฝูง ลักษณะการบินต่างกันแล้วแต่สภาพอากาศ เช่น ถ้าอากาศร้อน ฝูงค้างคาวจะบินขึ้นสูง แต่ถ้าอากาศเย็นหรือมีฝนตก ฝูงค้างคาวจะบินต่ำมาก ต่ำกว่ายอดไม้ก็เคยมีให้เห็น และถ้าวันใดฝูงค้างคาวบินกระจายกันเต็มท้องฟ้า ไม่เป็นระเบียบ ไม่เป็นแถว ชาวบ้านเชื่อกันว่าอีกไม่ช้าจะมีพายุฝนตกหนัก ดังนั้นลักษณะการบินของฝูงค้างคาวจึงสามารถพยากรณ์สภาพดินฟ้าอากาศได้ ซึ่งเป็นความเชื่อของชาวบ้านในพื้นที่แถบนั้น และชาวบ้านยังเชื่อกันอีกว่าค้างคาวจะบินออกไปหากินน้ำทะเลที่อ่าวไทย ดังนั้นมูลค้างคาวจึงเค็ม แต่ชาวบ้านบางส่วนก็ว่ากันว่าค้างคาวบินออกไปหากินแถวเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัด Khonkaen แล้วเช้ารุ่งประมาณตีห้าก็จะบินกลับเข้าถ้ำเพื่อพักผ่อนในเวลากลางวัน ดังนั้นจึงไม่ทราบแน่ชัดว่าฝูงค้างคาวจาก Phuphaman ไปหาอาหารจากที่ไหน จึงน่าจะมีหน่วยงานหรือองค์กรใดที่ทำการศึกษาวิจัยพฤติกรรมการดำรงชีวิตของค้างคาวฝูงนี้ เพื่อได้รับวิถีชีวิตอันแท้จริง เพื่อจะได้ส่งเสริมบำรุงรักษาให้อยู่คู่อำเภอ Phuphaman ตลอดไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงานที่มีหน้าที่ส่งเสริมการท่องเที่ยว น่าจะเข้ามาช่วยปรับปรุงหาทางส่งเสริม ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ เพราะนอกจากว่าอยู่ไม่ไกลจากอำเภอแล้ว นักท่องเที่ยวหลายคนยังพูดตรงกันว่าเป็นฝูงค้างคาวที่มีจำนวนมาก มากกว่าฝูงค้างคาวที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวในที่อื่นๆที่ได้ไปพบเห็น รวมทั้งวิวทิวทัศน์ของเทือกเขา Phuphaman ก็สวยงามละลานตายิ่งนัก และอยู่ในบริเวณเดียวกันกับถ้ำพระถ้ำเสือที่สวยงามดังที่กล่าวมา เพลาค่ำดิวซินั่นออกมาแล้ว เสียงแจ้วแจ้วลอยมากระทบหู มีค้างคาวนับล้านน่าแลดู บินจากรูสู่กลางนภาลัย ธรรมชาติรอบตัวเราดูสุขสันต์ ทุกชีวันชื่นชีวาดูสดใส เราขอเชิญมาชมค้างคาวไทย มาร่วมให้เศรษฐกิจดีมีรุ่งเรือง ชาวบ้านใน Phuphaman ส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเกษตรกร ทำไร่ ทำนา ปลูกพืชผักต่างๆ โดยจะมีค้างคาวมาคอยกินพวกแมลง ซึ่งเป็นวัฏจักรในระบบนิเวศแบบพึ่งพา หากไม่มีค้างคาวแล้ว ชาว Phuphaman ของเรายังจะคงมีความอุดมสมบูรณ์เช่นนี้หรือไม่ จะมีประชาชนนับร้อยมาชมค้างคาว จะมีความแพรวพราวหาพืชพันธุ์ธัญญาหาร มีผลไม้รากไม้อย่างนี้หรือไม่ และถึงเวลาแล้วล่ะค่ะ ที่เราจะรักษาค้างคาวใน Phuphaman ให้เป็นดาวเด่นในภูผาเจิดจรัสฟ้าตลอดกาลนาน
ประเพณี ตรุษไทยจงสอนสั่ง กันอีกครั้ง จารีตแห่งภูมิปัญญา อนุรักษ์สารสืบกันไว้เถิดนา สร้างศรัทธาชีวีวิถีแห่งธรรม ขอเบิกฟ้าสู่ตำนาน Phuphaman สร้างสวรรค์ บนดินทินฐานงามล้ำให้ดำรงคงฟ้านราตรีกา รวมขับขานบ้านเฮาเนาสุขสันต์เอ่ย